ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมตอนนี้คนที่ไทยถึงอยากจะย้ายออกมาอยู่ต่างประเทศกันนะคะเพราะว่ารัฐบาล นี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วปอพูดเลยว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่ดี เป็นประเทศที่ปลอดภัย แล้วก็ได้เงินสูง แต่ค่าใช้จ่ายก็สูงด้วยอะไรเงี้ย แต่คือมันไม่ได้corrupt แบบเมืองไทย ถ้าเกิดอยากออกจริงๆ มันจะต้องได้ออกทุกคน เออ อยากจะให้มาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูปอวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe กันนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ปุ่มสีแดงด้านล่างให้ปอกันก่อนเลยนะคะปอชอบทำคอนเทนต์ใช้ชีวิตต่างประเทศ vlog ทำอาหารกินเครื่องสำอาง เยอะมากสนุกแน่นอนค่ะจะต้องกด subscribe ให้ปอกันก่อนนะ ตั้งใจมาทำวิดีโอนี้เพื่อเผื่อคนไหนอยากจะย้ายประเทศกันมากๆเลยนะคะ มันต้องได้ทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการย้ายประเทศกัน นะคะทุกคน ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมตอนนี้คนที่ไทยถึงอยากจะย้ายออกมาอยู่ต่างประเทศกันนะคะเพราะว่ารัฐบาล นี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าทำไมคนถึงไม่อยากอยู่ในประเทศเนอะจากเพื่อนคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูปอยังไม่ทราบกันนะคะปออยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะปออยู่ที่นี่ตั้งแต่ปออายุยี่สิบเอ็ดนะ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ สี่ ปีแล้วเนอะตอนนี้เห็นคนอยากย้ายประเทศกันเยอะมากปอก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์สิ่งที่ปอรู้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าจะทำไงบ้างมีวีซ่าอะไรไงบ้างที่จะสามารถย้ายประเทศได้จริงๆ อย่างที่ใครอยากทำกันนะปออยู่ต่างประเทศมาตั้งแต่ปออายุสิบแปดนะคะปอก็พอมีความรู้อะไรอย่างนี้บ้างว่าจะทำยังไงเอาจริงป่ะ feel ตอนเนี้ยที่ทุกคนอยากจะย้ายประเทศกันใช่ป่ะมันก็คือ feel คล้ายๆกับตอนที่ปออยากจะมาต่างประเทศตอนอายุสิบแปดนะแต่อาจจะไม่ได้แบบตอนนั้นประเทศอาจจะไม่แย่ขนาดนี้แต่ปอเป็นคนที่หัว ไม่ได้กับประเทศไทยอะพูดจริงๆเลยคือที่สาเหตุที่ปอย้ายมาอยู่ต่างประเทศเพราะรู้เลยว่าปอเป็นคนหัวไม่ได้กับประเทศไทยอะเอออันนี้คือพูดไว้ก่อนเลยเนาะไม่ได้จะมาด่าประเทศตัวเองนะแต่หลายอย่างสิ่งที่ประเทศไทยสิ่งบางอย่างที่มัน work อะปอไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ตั้งแต่ตอนปอเด็กๆแล้วนะคะถึงได้มาอยู่ต่างประเทศในวันนี้เนาะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มวิดีโอนี้กันเลยนะคะใครคนไหนที่อยากจะอยู่ต่างประเทศจริงๆอยากจะย้ายประเทศจริงๆจริงจังสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำคือ research หาข้อมูลด้วยตัวเองนะคะตอนที่ปออยากจะมาต่างประเทศตอนอายุสิบแปดเนี่ยปอก็หาข้อมูลของปอเองปอเลยได้ information นี้มาว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างมี option ไหนบ้างที่เราจะสามารถไปทางนั้นได้นะคะฉะนั้นใครถ้าเกิดว่าอยากจะมาสายนี้จริงจังนะคะหาข้อมูลดู research พิมพ์ใน Google เลยอยากจะมาอยู่ประเทศออสเตรเลียจะต้องทำไงบ้างหรืออยากจะไปอยู่อเมริกาจะต้องทำยังไงบ้างแต่ละประเทศมีกฎไม่เหมือนกันนะคะและยิ่งช่วงนี้โควิดมาอีกกฎมันก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะเราจะต้องอัปเดตกับกฎเรื่อยๆสิ่งที่ปอมาบอกเพื่อนทุกคนในวันนี้อีกสองเดือนข้างหน้ามันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เพราะว่ายิ่งโควิดยิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะคะราคาค่าใช้จ่ายกฎเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดอย่างที่บอกกันค่ะ do your own research นะหาข้อมูลเอาเองถ้าเกิดอยากออกจริงๆมันจะต้องได้ออกทุกคนเออเพื่อไม่การเสียเวลานะคะแล้วก็มาเริ่มวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะปออยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะวีซ่าที่ปออยู่ตอนนี้หลายๆคนถามกันปอได้เป็น พี อาร์ ที่นี่แล้วนะเป็น permanent residency นะคะซึ่งโชคดีมากๆเลยปอแบบ ปอได้ พี อาร์ ที่นี่ถือว่าง่ายมากๆเลยนะ ก็แปลกใจอยู่ทำไมได้ง่ายจังเลยวะเออแต่คือปอได้ พี อาร์ แล้วนะคะ ปอได้จากแฟนเก่าของเรานะคะ ถ้าเกิดคนไหนติดตามกันมานานอาจจะ เคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่เนาะเออปอขอ disclaimer ไว้ก่อนเลยนะคะว่านี่คือ research ที่ปอทำมาเอง มันคือมาจากความคิดของปอเอง สิ่งที่ปอเห็นว่าถูกต้องอะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่บอกว่าไปดู research กันเองตอนหลังนะคะ ฟังแค่ปอพูดระดับหนึ่งแล้วก็ไปหาข้อมูลเองระดับหนึ่งอะไรเงี้ยปอเท่าปอรู้เท่าที่ปอรู้เนาะปอไม่ได้รู้ทุกอย่างเออการที่เราจะมาอยู่ต่างประเทศได้ไม่ว่าประเทศไหนๆนะคะเราก็ต้องมีวีซ่าถูกไหมทุกคน ก็คือสมมติอยู่ไทยเงี้ยฝรั่งไปไทยก็ต้องมีวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าที่จะอยู่ยาวหรืออะไรเงี้ยทุกคนจะต้องถือวีซ่านะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะวีซ่าที่ทุกคนจะสามารถถือได้ที่จะอยู่ที่ออสเตรเลียได้ที่ปอหาเจอหลักๆเลยนะคะ มีอยู่สี่วีซ่าค่ะวีซ่าแรกนะคะคือ student visa นะคะก็คือนักเรียนมาเรียนกันนี่เองนะวีซ่าที่ สอง คือ travel visa นะคะ travel visa เพื่อนอาจจะดูแบบ เฮ้ย ก็แค่มาเที่ยวแบบว่าแต่ travel visa เนี่ย บางคนสามารถได้เป็นเดือนครึ่งปีอะไรอย่างนี้ก็มีเลยนะคะวีซ่าที่สามนะคะคือ working visa คือวีซ่ามาทำงานนี่เองนะคะ และวีซ่าที่สี่ค่ะคือ de facto visa หรือ partnership visa นี่เองนะคะ partnership visa ก็คือวีซ่าที่เราทำกับคนที่ถือพาสปอร์ตออสเตรเลียนะ คือจะเป็น partner เราเป็นแฟนเราที่อยู่ใน relationship ที่จริงจังนะทำไมปอถึง list ทั้ง สี่ วีซ่านี้มาเพื่อให้ดูกันในเมื่อคนอยากจะย้ายประเทศจะมา student visa จะ working visa อะไรได้ไงนะคะปอพูดได้เลยทุกคนว่าสิ่งที่ปอเรียนรู้จากการอยู่ต่างประเทศมานานเนี่ย คือทุกคนตอนนี้ที่อยู่ต่างประเทศอ่ะเขาไม่ได้มาต่างประเทศแล้วเขาคิดว่าเขาจะอยู่ยาว ขนาดนี้หรอกปอไม่ได้คิดว่าตอนที่ปอไปเรียนต่างประเทศปอไม่ได้คิดว่าปอจะมาอยู่ถึงตอนนี้อะไรเงี้ยเราจะต้องเริ่มที่step แรกกันก่อนนะคะ ก็คือวีซ่าอะไรก็ได้ที่เราอยากจะมาตราบใดที่เราอยู่ต่างประเทศนี้แล้วแล้วเราอยากอยู่ต่อ เดี๋ยวเราก็จะมีหนทางหาทางนู่นนี่ที่จะอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆเองนะคะ อันนี้คือมาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ปอเจอเลย แล้วก็ที่ปอเห็นกับเกือบจะแทบทุกคนที่อยู่ต่างประเทศที่นี่เลยที่ย้ายมาจากเมืองไทยนะ คือเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะอยู่ยาว แต่มันได้อยู่ยาวเองเพราะเขาอยู่ที่นี่แล้ว งงว่าเออ ฉะนั้นนะคะสี่วีซ่านี้ที่เราเอามาเราจะต้องเอาสักอย่างหนึ่งมาให้ได้ก่อนเนาะแล้วค่อยว่ากันตอนหลัง เออ มาพูดถึงอันแรกกันก่อนเลยนะคะ คือ student visa เนาะ คนที่ปอเห็นที่อยู่ที่ซิดนีย์อะพูดถึงแค่ซิดนีย์เพราะปออยู่ซิดนีย์เนาะ คือเขาอยู่กันด้วย student visa นี่เองคือเชิงแบบมาเรียนแต่ก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงคือกระซิบนะคือคนมาที่นี่บอกถึงแม้บอกมาเรียนแต่จริงๆก็คือมาทำงานนี่แหละคือไม่ได้เอาจริงไม่ได้มาเรียน <laughs> คือ apply สำหรับ student visa ก่อนเพราะว่ามันทำง่ายมากที่สุดนะแล้วเขาก็มาแล้วเขาก็เรียนนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปทำงานใช้ชีวิตปกติของเขาเอออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนคนไหนอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวีซ่าของออสเตรเลียนะคะเพื่อนมันสามารถไปดูในเว็บไซต์นี้ได้เลยเว็บไซต์ immi dot home affairs dot gov dot au นะคะ เว็บไซต์นี้เขาจะบอกพวกคุณทุกคนว่าสมมติว่า student visa partnership visa working visa อืม blah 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 เนี่ยทุกคนจะต้องการข้อมูลอะไรบ้างเพื่อที่จะ apply สำหรับวีซ่านั้นๆ คือให้ปอมาพูดคือพูดไม่หมดเพราะว่ามันเปลี่ยนไปตลอดเวลาแล้วปอก็ไม่รู้ด้วยเออคือไปดูเว็บไซต์ได้เลยว่าวีซ่าไหนเหมาะกับตัวเราเนาะ student visa เนี่ยคือเราก็มาเพื่อที่จะเรียนใช่ไหมคะแต่คือ student visa ที่ออสเตรเลียเนี่ยเราจะสามารถทำงานในขณะที่เราเรียนไปด้วยได้นะคะเขาจะมีชั่วโมงกำหนดค่ะว่าจะต้องเรียนกี่ชั่วโมงแล้วก็ทำงานได้กี่ชั่วโมงเนาะแต่คือที่ปอเห็นเลยนะคือคนที่เขาก็มา student visa แต่คือจริงๆก็คือเน้นทำงานกันมากกว่าเรียนอีกก็คือมาเชิงแบบแค่มาเรียนแบบแค่มาเรียนแค่นั้นนะเออแต่คือจริงๆเน้นทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างที่ปอบอกไปตอนแรกนะคะพอเราก้าวขาได้เริ่ม step เข้ามาในประเทศนี้แล้วใช่ไหมคนที่เขามา student visa แล้วเขาได้เริ่มรู้จักคนรู้จักเจ้าของธุรกิจนู่นนี่มีสร้าง connection ที่ออสเตรเลียแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มหาคนที่จะสามารถช่วยเขาใน working visa ได้นะคะแต่คือมันไม่มีใครที่จะสามารถหา connection ตรงนี้ได้ถ้าเกิดอยู่ที่เมืองไทยนึกออกปะคืออย่างน้อยเอาตัวเองมาอยู่ในประเทศที่เราอยากจะไปก่อนไม่ว่าจะเป็นวีซ่าอะไรทั้งนั้นเอออันนี้จากที่ประสบการณ์ก่อนนะแต่คือหาได้อันไม่ได้อันนี้ก็คือแล้วแต่คนไปนะคะไม่ใช่การันตีว่าทุกคนจะ apply for working visa ได้หรืออาจจะต้องใช้ student visa ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหาทางอื่นได้ได้ แต่คือ student visa เนี่ยเราก็ทำได้หลายปี สอง ปี สาม ปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาทางที่จะต่อยอดของเราไปว่าเราจะยังไงต่อกับชีวิตที่นี่อยากจะกลับไทยหรืออยากจะอยู่ที่นี่ต่ออะไรอย่างงี้เนาะแต่ละวีซ่าเนี่ยเขาก็จะมีราคาของเขาเองด้วยนะคะปอไม่แน่ใจว่าราคาแต่ละอันประมาณเท่าไหร่นะคะแต่เดี๋ยวปอจะบอกอันที่ปอรู้แล้วกันเนาะแต่พูดได้เลยว่าการ apply for visa หรือขอวีซ่าที่ต่างประเทศเนี่ยแพงใช้เงินบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะ apply visa อะไรต่างๆของออสเตรเลียนะคะเขาจะดูเลยนะว่าเรามีเงินเก็บเยอะเท่าไหร่ เหมือนเขาจะดูว่าเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วแล้วแบบไม่มีงานหรือแค่เรียนเฉยๆอะไรเงี้ย จะต้องผ่าน English test นะคะจะดูว่าเราสามารถพูดภาษาอังกฤษที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่า ไม่ใช่มาแล้วแบบพูดอะไรไม่ได้เลยแล้วอดตาย แต่คือคนส่วนมากเขาก็ผ่านกันแหละไม่ต้องไปเครียดเรื่องนั้นเขาแค่แบบมี test ขึ้นมาเฉยๆเนาะจะต้องมีเครดิตที่ดีต้องมี health insurance แล้วก็จะอย่างที่บอกคือจะต้องมีเงินเก็บระดับหนึ่งนะคะ การที่เราจะมาอยู่ต่างประเทศได้เนี่ยบอกเลยว่าจะต้องมีเงินเก็บระดับหนึ่ง ถ้าเกิดไม่มีเงินแล้วอยากจะมายาก เพราะเขาอยากจะรู้อยากจะเห็นเครดิตของเราว่าเราเป็นคนมีเครดิตดีขนาดไหน ถ้าเกิดเราเป็นคนเครดิตไม่มีไม่มีใครอยากจะให้เราไปเข้าประเทศเขาหรอกถูกปะเออบางคนอาจจะแบบที่ไทยเริ่มทำงานแล้วแล้วมีเงินเก็บแล้วแล้วอยากจะมาทำงานที่นี่ก็ apply for student visa แล้วก็เอาเงินเก็บจากที่ไทยมาเป็นหลักฐานแทนอะไรอย่างเงี้ย แต่คือบอกเลยจะต้องมีเงินเก็บนะคะเพราะค่าวีซ่าไม่ถูกค่าตั๋วเครื่องบินไม่ถูก ค่าแบบ statement ที่จะต้องไปโชว์เขาแล้วต้องมีเงินอยู่ในบัญชีเป็น saving อยู่อะไรเงี้ย แต่คือตอนนี้ก็แอบงงว่า ประเทศจะหาเงินยังไงในเมื่อรัฐบาลเหี้ยอะไรแล้วโควิดปอก็แบบไม่รู้เนาะเออเห็นใจคนอยู่ไทยเลย อันที่สองที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะก็คือ travel visa นี่เองนะคะ ตอนที่ปอมาออสเตรเลียครั้งแรกก่อนที่ปอจะ apply for partnership visa ปอเข้ามาที่ออสเตรเลียกับ travel visa ก่อนนะคะ รู้สึกตอนปอจะได้ประมาณ สาม เดือนมั้งที่ได้มานะเข้ามา travel visa ก่อนแล้วปอถึงจะทำเรื่องตอนที่อยู่ในประเทศที่จะ apply for visa อื่นเนาะก็คือ travel visa เนี้ยปอจะแนะนำสำหรับคนที่รู้แล้วว่าจะทำยังไงต่อ แต่แค่ขี้เกียจรอไม่อยากรอเลยอยากจะมาก่อนอะไรเงี้ยก็มาก่อนแล้วค่อย apply for visa อื่น หรือว่าจะมา travel แล้วก็ค่อยหาผู้เพื่อที่จะทำ partner visa ต่อไปในเวลา สาม เดือนหาได้ก็โอเคนะคะไม่ไม่ไม่ว่ากันไม่ติดเนาะ <laughs> travel visa เนี่ยอาจจะได้ง่ายกว่าอื่นๆหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเราจะมาอยู่ยาวอะไรอย่างนี้ถูกไหมก็นั่นแหละอย่างที่ปอบอกข้อมูลแต่ละวีซ่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่ามันใช้ paperwork เยอะมากมาออสเตรเลียคือเป็นอะไรที่แบบแม่งเรื่องมากสุดแล้วอะเออ เรื่องมากพอๆกับอเมริกาเลยอะหาข้อมูลกันเอาเองเนาะเพราะว่ามันมีเยอะมากปอบอกไม่หมดในวิดีโอนี้นะ และอันที่สามนะคะก็คือ working visa นี่เองนะคะ working visa เนี่ยมันมีอะไรที่มันติดติดขัดขัดอยู่ที่ปอ คิดว่าออสเตรเลียทำ working visa ยากกว่าประเทศอื่นๆนะคะก็คือเขาจะมี categories อาชีพของคนที่เขาจะสามารถทำ working visa ได้เท่านั้นไม่ใช่ว่าใครๆมา แล้วก็จะทำ working visa ได้ อย่างปออย่างเงี้ยเป็น graphic designer ทำ working visa ให้ปอไม่ได้นะคะคือเขาจะต้องแบบอยู่ใน category เท่านั้นอาจจะแบบเป็นเป็นนางพยาบาล เป็นพี่เลี้ยงเด็ก เป็นวิศวกร เรียน ไอ ที มาอะไรมาอย่างเงี้ยถึงจะทำ working visa ได้คือแบบเขาจะมีแบบ choice career ของเขาที่จะสามารถ apply for working visa ได้ ตอนที่ปอมาออสเตรเลียปอก็จะแบบเอออยากจะ apply for working visa เหมือนกันแต่ choice อาชีพของปอตอนนั้นจะไม่สามารถทำได้เนาะก็เลยไม่ได้ทำ <laughs> และอีกอย่างสำหรับ working visa เนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยู่ใน career choice ของเขาแล้ว เราจะต้องหาเจ้านายหรือว่าบริษัทที่จะสามารถหรือที่จะยอมทำ working visa ให้เราได้ด้วยนะคะปอรู้สึกว่า working visa เนี่ยแอบยาก แล้วชีวิตเราก็จะต้องไป rely กับงานอันนี้อีกนึกออกปะไม่ใช่เปลี่ยนงานก็เอา ไปไหนไม่ได้ เพราะว่าที่ทำงานนี้ทำ working visa ให้เราอะไรเงี้ย แต่บางที่ถ้าเกิดเขาต้องการ skill เรามากๆ เขาจ่ายค่าทำวีซ่า จ่ายค่าที่พักที่อยู่อะไรอย่างนี้ให้เราเลยก็มีนะคะ แล้วแต่คนเนาะ และวีซ่าอันที่สี่นะคะ ก็คือ de facto หรือ partnership visa นี่เองนะคะ วีซ่านี้คือเป็นวีซ่าที่ทำให้ปอได้มาอยู่ออสเตรเลียตอนนี้นะคะ คือปอทำ partnership visa กับแฟนเก่าปอตอนนู้นเนาะ แล้วสำหรับ partnership visa เนี่ยรู้สึกจะรอประมาณ สองถึงสาม ปีกว่าจะได้เลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วเขาก็จะตัดสินใจอีกทีนึงว่าเราจะได้ พี อาร์ เลยหรือเปล่าหรือต้องเป็นยังไงหรือจะได้ พี อาร์ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คือตอนระหว่างรออะปอมาที่นี่โดย travel visa ก่อนใช่ไหมคะ แล้วปอ apply สำหรับ partnership visa แต่ระหว่างตอนที่ปอรอ ที่จะได้ partnership visa หรือไม่เนี่ย เราจะได้เป็น bridging visa มาค่ะ คือเป็นแบบ feel แบบ visa ที่เราจะรอว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะปอรออยู่ สอง ปีหรือสักอย่างประมาณเนี้ยจำไม่ได้แล้วว่าเออ แล้วพอเราได้ partnership visa แล้วอีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านะคะเขาก็จะมาตัดสินใจทีนึงว่าเราจะได้เป็น พี อาร์ หรือ permanent residency หรือเปล่าเนาะปออยู่ในเคสที่โชคดีมากๆ อยู่ดีปอก็ได้ พี อาร์ เฉยเลยปอยังงงเลยว่าได้ได้ยังไงนะคะแต่แหละ I'm not complaining ไม่บ่นนะ คือแบบปอเออสำหรับปอแบบปอโชคดีมากปอเป็นเคสพิเศษเลยเพราะว่าหลายๆคนรอกันมานานมากไม่ได้แต่ปอได้เฉยเลยนะคะน่ะตอบคำถามแหละสำหรับหลายๆคนที่ถามปอมาด้วยนะว่าปออยู่ที่ออสเตรเลียวีซ่าอะไรก็คือเป็นตอนนี้ปอได้เป็น พี อาร์ แล้วเนาะ พี อาร์ ก็คือเป็น permanent residency ก็คือเหมือนเป็นคนที่นี่แต่ยังไม่ได้พาสปอร์ตของออสเตรเลียนี่เองนะคะ de facto visa นะคะปอจะบอกเลยว่าทำยากมาก การที่เราจะทำ de facto visa หรือ partnership visa ได้เนี่ย เราจะต้องมี relationship เป็น real long term relationship กับคนที่ถือพาสปอร์ตของออสเตรเลียนะคะ ก็คือจะต้องเป็นคนที่นี่เท่านั้นแล้วรู้สึกแล้วปอรู้สึกว่าจะต้องคบกันมามากกว่า สอง ปีถึงจะเริ่มทำได้นะคะเป็นแบบ serious relationship เป็น partner relationship นี่แหละเออปอดูที่แอปพลิเคชันเก่าของปอที่ปอยื่นไปนะคะปอโชว์หมดเลยปอโชว์ message ที่คุยกันตั้งแต่ตอนเริ่มคบกันปอโชว์ ค่าใช้จ่ายที่จ่ายด้วยกัน ค่าเช่าบ้าน ค่า สัญญาบ้านที่เช่าด้วยกัน แล้วก็อะไรกันคือแบบโชว์หมดเลยโชว์รูปที่ถ่ายด้วยกันโชว์โชว์ข้อความพ่อแม่รู้ว่าเราคบกันนู่นนี่คือแบบโชว์เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือแบบ provide evidence เยอะมาก อาจจะเพราะว่าให้หลักฐานเขาเยอะเกินไปก็ได้เลยแต่อาจจะได้มาอย่างนี้นะไม่รู้เหมือนกันนะผ่านอย่างที่บอก partnership visa จะต้องทำกับคนออสเตรเลียที่นี่ใช่ปะปอบอกราคาเพื่อนๆได้เพราะปอทำมา partnership visa ที่ปอจ่ายไปค่ะปอจ่ายไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทประมาณนะ แต่ตอนนี้ราคาเป็นยังไงไม่รู้แล้วนะเออตอนนั้นคือจ่ายประมาณ แปดพัน ดอลเจ็ดพัน ดอลเลยประมาณเนี้ยแสนห้าแสนหกอะไรประมาณเนี้ยแพงนะคะ บอกเลยแพงมากมากบอกเลยคือแบบทำวีซ่าต้องแบบต้องมีเงินเก็บอะแต่คือการทำวีซ่ามันคือเรื่องใหญ่เนอะว่ามันคือการที่เราย้ายประเทศอะย้ายที่ตั้งฐานของเรามาอยู่อีกประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วยิ่งที่ออสเตรเลียปอพูดเลยว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่ดีดีเลยแหละคือแบบเรื่องคอร์รัปชันนู่นนี่รัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีบ้างทุกที่แต่คือที่นี่แบบเป็นประเทศที่ปลอดภัยแล้วก็ได้เงินสูงแต่ค่าใช้จ่ายก็สูงด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมันไม่ได้คอร์รัปแบบเมืองไทยไม่ได้ขนาดไม่ได้แย่แบบเห็นเห็นขนาดเมืองไทยอะไรไม่อะไรเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะย้ายมาอยู่ประเทศนี้เขาจะต้องการคนที่มีคุณภาพหรือคนที่จะสามารถรับในกฎเกณฑ์ที่เขาให้มาที่เขาขอมาได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า you ทำให้เขาไม่ได้ก็ไม่ได้มาประเทศนี้อะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นคือถ้าเกิดใครคิดว่ามัน worth it ที่จะทำก็ทำเนาะ แต่บอกเลยว่าไม่ถูกเออวีซ่าหลายๆอย่างที่ปอพูดมานี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆสามารถที่จะทำเองก็ได้อย่างปอปอทำเองเนาะช่วยกันทำนะคะหรือเราจะไปจ้างให้ agent ทำให้เราก็ได้นะคะ agent เขาอาจจะช่วยทำให้เราชีวิตง่ายขึ้นแปลนู่นช่วยแปลนู่นแปลนี่ให้ไม่ต้องมานั่งกรอกนู่นกรอกนี่เองแต่สุดท้ายแล้วข้อมูลที่เราต้อง provide ให้เขาอะมันก็คือจะต้องมาจากตัวเราอยู่ดีเนาะแล้วแต่ถ้าเกิดทำกับ agent ก็จะแพงกว่านี้คือเองทำเองก็จะถูกปอทำเองนะคะตอนนั้นก็คือเสียแค่ค่าวีซ่าอย่างเดียวไม่ได้เสียค่าจ้างให้ใครอื่นคนอื่นมาทำให้เนาะเห็นป่ะที่ปอบอกเพื่อนกันอะว่าอย่างน้อยนะเอาตัวเองมาอยู่ที่นี่ให้ได้ก่อนไม่ว่าจะเป็น student visa หรือ travel visa หรือ working visa อย่างน้อยเอามาให้ได้มาอยู่ในต่างประเทศนั้นให้ได้ก่อนแล้วค่อยหาทางที่จะอยู่ต่อเพราะว่าการที่เราอยู่ประเทศในนั้นแล้วอะแล้วที่จะหาทางอยู่ต่อมันง่ายมันมันเอื้อมถึงง่ายกว่าที่เราอยู่ไทยแล้วพยายามที่จะอยู่ต่อนึกออกไหมคะคือปอเนี่ยตอนที่ปอมาอยู่ต่างประเทศปอก็ไม่ได้คิดว่าปอจะมาอยู่ขนาดนี้ปอคิดว่าปอไปเรียนเฉยๆแล้วอยู่ดีก็ย้ายมาอยู่นี่เฉยแล้วก็อยู่ต่อแล้วได้เป็น พี อาร์ เฉยเลยคือแบบมันเชิงเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยอะไรตามวิสัยของมันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็นะคะอยากจะบอกสำหรับคนที่แบบอยากย้ายมาอยู่ต่างประเทศกันเนาะเอาตัวตัวเองมาอยู่ในต่างประเทศให้ได้ก่อนยังไงก็ได้ <laughs> ถ้าเกิดคนไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับวีซ่านะคะเดี๋ยวปอจะลิงก์เว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ของรัฐบาล government immigration ที่นี่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วไปดูกันอาจจะมีเป็นภาษาไทยน่าจะมีเป็นภาษาไทยด้วยนะรู้สึกเออเพราะคนไทยอยู่ที่นี่เยอะมากทุกคน อยากจะให้มาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะคะ <laughs> โอเคพูดถึงเรื่องวีซ่ากันไปแล้วนะคะเราอยากจะมาที่นี่กันแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดคนไหนสงสัยว่าค่าใช้จ่ายจะหาบ้านที่นี่ยังไงจะหางานที่นี่ยังไงนะคะเราจะมาพูดถึงกันนะเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูแบบค่าเช่าบ้านของที่ออสเตรเลียนะคะปอแนะนำเว็บไซต์นี้เลย real estate dot com นะคะถ้าเกิดอยู่ที่ซิดนีย์นะคะลองพิมพ์ area um, Sydney ซี บี ดี Strathfield Homebush Saint Leonard Chatswood Neutral Bay อันนี้คืออยู่ในรอบเมืองหมดเลยนะคนไทยเขาจะชอบอยู่ในรอบเมืองกันก็อยู่ไกลกว่าเพื่อน <laughs> ลองหาราคาค่าเช่าบ้านใน area นี้ดูกันนะคะว่าค่าเช่าบ้านที่เราเห็นเนี่ยต่ออาทิตย์เนี่ยสมมติว่าปอคิดว่าไม่มีใครมาซื้อบ้านเนาะมาเช่ากันก่อนต่ออาทิตย์เนี่ยเราสามารถที่จะรับแบกภาระไหวหรือเปล่านะคะหรือว่าเอางี้แบบแบบฟูประมาณว่าเงินเก็บที่เอามาจากที่ไทยก่อนที่จะมาหางานที่นี่ได้เนี่ยมีพอหรือเปล่าที่จะอยู่อย่างนี้แล้วพอที่จะอยู่กี่เดือนนะคะ area ที่ปอให้ไปเนี่ยไม่ถูกแต่คือใกล้กับในเมืองเนอะลองหาเลื่อนๆ area กันดูว่าถ้าเกิดคนไหนอยากได้ถูกหน่อยก็เลื่อนมาไปให้มันไกลจาก ซี บี ดี หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่าเช่าบ้านที่ปอเคยจ่ายที่อยู่ใน area ที่ดีๆเรียกว่า Homebush นะคือไม่ได้ไกลจากในเมืองมากขับรถไปประมาณยี่สิบนาทีเนาะปอจ่ายค่าเช่าตอนนั้นสองห้องนอนนะคะอาทิตย์ละหกร้อยดอลนะตอนนั้นคือก่อนโควิดอีกนะอาทิตย์ละหกร้อยดอลคูณสี่ต่อเดือนก็ สองพันสี่ร้อย ก็ประมาณ หกหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณนี้ปะแต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนไปหาเช่าบ้านเช่ากับคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะหารค่าเช่าครึ่งหนึ่งกันอีกเนาะคือแบบไม่ใช่ว่าคนเดียวจะต้องอยู่สองห้องนอนสองห้องน้ำนี่ก็แบบว่าคนคนเดียวอยู่ห้องเดียวก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนเนาะคนไทยที่นี่เขาก็มีที่แบบหาแบ่งค่าเช่าบ้านกันแบบอยู่อพาร์ตเมนต์สามห้องก็อยู่กันสามคนอะไรเงี้ยมีเนาะราคาต่อหนึ่งห้องปอตีให้เลยว่าอาทิตย์ละประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยดอล เออคูณสี่ไปก็เป็นต่อเดือนค่ะสำหรับหนึ่งห้องนอนเนาะเออใน area ที่ไม่ได้ไกลจากในเมืองมาก ราคาบอกเลยว่าที่เนี่ยไม่ถูก <laughs> บอกเลยไม่ถูกจริง แต่ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายที่นี่ไม่ถูกใช่ไหมคะ แต่รายได้ที่เราได้ เราก็จะได้รายได้เยอะกว่าที่ไทยนะคะ แต่คือมันก็เหมือนกับมันก็เหมือนหักลบคูณหารกันได้แบบได้มาเยอะก็ใช้เยอะอะไรเงี้ยนึกออกไหมงานที่ใครๆก็สามารถหาได้โดยที่ไม่ต้องเอาประสบการณ์เลยนะคะ ก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยตอนที่ปอเริ่มทำงานงานแรกของปอที่ไม่ใช่ที่ออสเตรเลียที่นิวซีแลนด์นะก็เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะเออคือแบบงานเด็กเสิร์ฟเนี่ยปอว่าหาได้ง่าย เพราะว่า turnover เขาอาจจะเยอะด้วย แล้วก็ประสบการณ์อะไรเงี้ยคนมันสอนกันได้มันไม่จำเป็นจะต้องแบบจบปริญญาเป็นเด็กเสิร์ฟมาอะไรเงี้ยนึกออกปะอันนี้คืองานที่หาง่ายๆเลยนะที่แบบ ถ้าเกิดไม่มี option แล้วคือทำได้ก็คือเด็กเสิร์ฟเนี่ยแหละ แล้วก็แคชเชียร์ อะไรพวกเนี้ยหรือว่า retail retail อาจจะต้องมี skill การพูดหน่อยอะไรเงี้ยที่ออสเตรเลียนะถ้าเกิดคนไหนได้เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านไทยนะก็เหมือนเป็นเด็กเสิร์ฟที่ไทยทุกคนคือคนไทยเยอะมาก ถ้าเกิดเป็นเด็กเสิร์ฟร้านฝรั่งก็อาจจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยเออต้องมี skill ภาษาอังกฤษได้นิดนึงด้วยนะเออถ้าเกิดอยากมาต่างประเทศคือต้องนิดนึงก็ยังดีอ่ะเออถ้าเกิดคนไหนไม่ได้ก็มาฝึกที่นี่เอาก็ได้นะคะ แต่อาจจะหางานยากหน่อย หรืออาจจะหางานได้ แต่จะไปแบบจะอาจจะไปเครียดไปกลัวในการทำงาน เพราะเราอาจจะแบบกังวลว่าเฮ้ยเราพูดไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยถึงแม้ได้งานไปแล้วนะ บางคนบางที่เขาอาจจะเปิดใจรับก็เลยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ฝึกภาษาได้ก็ทำงานเรื่อยๆเดี๋ยวก็เรียนรู้เองก็ได้อะไรเงี้ยฉะนั้นภาษาคืออย่างหนึ่งคือได้หน่อยก็ดีหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมาก่อนไม่เป็นไร <laughs> minimum wage ของที่นี่นะคะ หรือว่ารายได้ต่อชั่วโมงขั้นต่ำของที่นี่ที่แบบเป็นกฎหมายออกมาเลยนะ ก็คือ สิบเก้าจุดแปดสี่ ดอลนะคะ ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เดี๋ยวปอจะเขียนไว้ให้เนาะต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้ปอไม่แน่ใจว่าจะต้องจ่ายภาษีกับอันนี้ด้วย หรือว่าอันนี้คือก่อนภาษีปอรู้สึกว่าอันนี้จะต้องจ่ายภาษีด้วยเออคนไหนถ้าเกิดได้น้อยกว่านี้ก็อาจจะได้แบบผิดกฎหมาย หรือว่าเราไม่ต้องเสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยได้ใต้โต๊ะเอาเก็บเงินสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คือขั้นต่ำต่อชั่วโมงที่จะได้ของที่นี่คือ สิบเก้าจุดแปดสี่ ดอลนะคะ อย่างที่ปอบอกคือถือว่าเยอะแต่คือค่าใช้จ่ายก็เยอะมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยกินข้าวที่นี่มื้อหนึ่งก็ประมาณ สิบเจ็ด ดอลแล้วอะไรเงี้ยก็คือกินข้าวมื้อหนึ่งก็ หนึ่ง ชั่วโมงของการทำงานของเราแล้วอะไรเงี้ยค่าใช้ค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ถูกเหมือนที่ไทยเนาะอย่างที่บอกหักลบกันได้สำหรับคนไหนอยากจะไปลองแบบลองหาดูแบบอย่างเช่นดูบ้านดูเล่นๆว่าแบบงานมีอะไรบ้างที่นี่นะคะปอแนะนำเพื่อนๆเข้าไปในเว็บไซต์ seek dot com นะคะเป็นเว็บไซต์หางานของออสเตรเลียนะจะดูว่าแบบเออแบบสายที่เราอยากจะทำเนี่ยเขา require อะไรบ้างมี skill อะไรบ้างได้เงินเดือนต่อปีเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปลองดูเล่นๆกันได้ เอาแบบ get idea ก่อนที่จะแบบตัดสินใจว่าจะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับปอปอคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากที่จะ รับ feel มันก่อนอะลองเห็นภาพรวมของมันก่อนก่อนที่จะย้ายมา ซึ่งปอเลยก็อยากจะมาใส่ในวิดีโอนี้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะใดๆแต่ใดๆนะคะตอนนี้ที่ออสเตรเลียโควิดเรื่อง restriction อะไรเงี้ยเขาเคร่งมากถึงแม้ตอนนี้เราจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างปกติแล้ว แต่ปอไม่รู้เรื่องกฎเรื่องที่เขาจะให้คนจากต่างประเทศเนี่ยเข้าประเทศเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างจะต้อง quarantine ขนาดไหนหรือต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยปอไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดปอกลับไปเมืองไทยอ่ะคือปอจะต้องไม่รู้กลับได้หรือเปล่าหรือกลับอาจจะกลับไม่ได้ด้วยซ้ำกลับเมืองไทยอาจจะได้ไปได้แค่นิวซีแลนด์อะไรเงี้ยคือปอออกจากประเทศไม่ได้ ถ้าเกิดจะกลับไทยอ่ะฉะนั้นก็จะต้องเอา factor นี้เข้าไปรวมด้วยนะคะว่า มันจะต้องมี requirement อะไรมาอีก ถ้าเกิดอยากจะย้ายมาอยู่ออสเตรเลีย เพราะว่าตอนนี้ขนาดแค่คนที่อยู่ที่นี่ยังไปไหนไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แต่คือชีวิตของคนที่นี่คือกลับมาเป็นแทบจะปกติแล้วเนอะก็ประมาณนี้นะคะวิดีโออยากจะย้ายประเทศหนีไอ้รัฐบาลเมืองไทยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ปอหวังว่าวิดีโอนี้ที่ปอตั้งใจทำให้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนกันนะคะ ปอพยายามเรียบเรียงมาให้หมดแล้วสิ่งที่ปอคิดว่าเออมันสำคัญ หรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามปอมาใต้คลิปได้เลยนะคะเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนที่รู้แล้วอยากจะ ตอบให้หรือแบบมีคนอยากรู้เหมือนกันอะไรเงี้ยมาพูดคุยกันใต้คลิปนะปอหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะตั้งใจทำมาให้เพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะ สู้ต่อไปนะทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะปอแบบเห็นใจเลยอะขนาดปออยู่นี่ปอยังแบบแอบเซ็งเลยมันกระทบทุกคนจริงๆทุกคนคือแบบ <sighs> เนาะ ไม่อยากจะดราม่าเดิน <laughs> นั่นแหละ สู้ต่อไปนะคะชีวิตเราจะต้องอย่าหมดหวังนะคะ จะต้องสู้ต่อไปทุกคนถ้าหมดหวังจริงๆพูดยากนะเพราะปอไม่ได้อยู่เมืองไทยแต่นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคิดว่าหมดหวังแล้วก็จะต้องเอากระตือรือร้นเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นให้ได้ คนที่มันเก่งจริงๆ คือคนที่มันยืนต่อแล้วสู้ต่อไปได้ทุกคนเออ หรือก็มีคนที่หน้าด้านอยู่ในรัฐบาลต่อไปอะไรเงี้ย คุณผู้ชมคนไหนชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ตามซับให้ปอด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย อืม